ครับนี่เป็นถนนสายกลางบ้าน วังม่วงสามัคคีหมู่ที่เจ็ดตำบลวังยายทอง นะครับตอนนี้กำลังจะเริ่มพัฒนา ปลูกต้นไม้ นะครับ อ่าเพิ่ง กำลังจะเริ่มนะครับตอนนี้หน้าฝนเข้ามาแล้วต้นไม้ก็เขียวดี ก็อยากเชิญชวนพี่น้องปลูกต้นไม้ กับการ รณรงค์ นะครับ กับพัฒนาการอำเภอนะครับ ตอนนี้ต้นไม้เลาะทางก็มีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่มาก ก็อยากเชิญชวนพี่น้องปลูกต้นไม้ อ่าจะเป็นต้นมะขามแคนา หรือว่า หลายๆอย่างนะครับที่ทางอำเภอจะแนะนำปลูก ครับตอนนี้ก็มีต้นยอเป็นบางส่วนแล้วนะครับจะปลูกเพิ่มเติม ครับแล้วก็มีมะละกอมะยม ครับ มีมะม่วง ครับ แล้วก็ ลำไยก็มีเป็นบางส่วนนะครับ มีผักสวนครัว ครับมีผักทองอยู่ก็รั่วนะครับตามรั่ว อันนี้คือบ้านผมเองนะครับมีมะเขือ ครับ ต้นยอมีหลายต้นเลยนะครับ อันนี้มีมะเขือมีฟักทอง ในบ้านจะมีบวบมีแคนะครับ ประมาณแปดร้อยเมตร ตามโครงการนะครับ อ่า ก็พี่น้องสองฝั่งทางก็ ขอที่พี่น้องนะครับ ปลูกในที่ของ คนนะครับ ที่โฉนด เลาะฝั่งทาง ก็อยาก ให้พี่น้องปลูกกันทุกคนนะครับที่มีที่อยู่แล้วถนนสายกลางบ้านนะครับ อ่า